โอเค ขอสวัสดีท่านผู้ชมผม Izvestia Channel นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม growagarden นั่นเอง ก็วันนี้ผมจะมาทำทาโก้อีกแล้วนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกผมบอกว่าผมท้อกับทาโก้ใช่ไหม แต่ที่ตอนนี้ผมท้อมากกว่าคือการสุ่มกาชาข้างบนแล้วยังไม่ได้นั่นเอง แต่ว่าไม่ได้ท้อถึงขั้นที่แบบจะเลิกทำนะ แต่ว่าเดี๋ยวพอมันได้มาเนี่ยผมจะทำเพราะว่าผมมีของทำนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะทำทาโก้ให้มันใหญ่หน่อยเพราะว่ารอบนี้เรามีของดีครับทุกคน Grandmaster Sprinkler หกอัน ผมจะใช้หนึ่งอันกับอันนี้นะ ซึ่งมันจะอยู่ได้ถึงสิบนาทีเลยนะ ผมจำไม่ผิดนะครับทุกคนสำหรับ Grandmaster นะ ผมจะใช้แค่แมวสามตัวนะครับผมแล้วก็อันนี้ตัวหนึ่งนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมขอเคลียร์ผักพวกนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มี quest ที่ผมต้องทำด้วยนะ ก็ quest ที่ต้องทำคืออะไรนะครับผมสำหรับทุกคนอาจจะงงก็เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้กัน อ่ะ นี่ครับผม quest ที่ต้องทำคือไปที่ achievement ครับผม common achievement ทุกคนเห็นไหมครับ กดไป นี่ครับผม shovel หนึ่งร้อย plant นะครับผมเราจะได้เป็น silver เอ่อ silver common seed pack มาแล้วก็จะได้เป็น cooking kit มานะครับผมซึ่งเราเอาเอา cooking kit เนี่ยไปทำอาหารได้นั่นเองนะ เหมือนในกิจกรรมทำอาหารเลย ถือว่าดีเยี่ยมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราต้องเลือกทำลายก่อน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำทิ้ง เอ้ยทำอะไรทิ้งก่อนนั่นเองนะครับผม คือทำ quest ด้วยแหละ แต่ผมว่าจริงๆก็จะเก็บพื้นที่ไว้ทำอย่างอื่นนะครับ เอาเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ส่วนผมก็เริ่มโล่งแล้ว ตอนนี้ผมจะเป็นสถานะนะ ก็เก็บไว้ เดี๋ยวเราเอาเฮ้ย จะขึ้นเลยทำไม โอเค ก็เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะวางพี่กบ แมว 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 แล้วก็แมวไว้ก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะหยิบสปริงเกอร์ออกมา สปริงเกอร์ นี่เราจะมีทั้งหมด ห้า สปริงเกอร์ครับผม Grandmas Master Advanced Godly เอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นนะ Godly แล้วก็เป็น Basic นี่ Grandmas นี่ Master นี่ Godly และนี่ Advanced และนี่ Basic โอ้โห โคตรเยอะ แถมเรายังมีแมวมูน อะโธ่ มันจะรีบปักอะไรนักหนาเรา แต่เราต้องวาง pancake stack ก่อนนะ ผมมีทั้งหมดสามอัน ผมจะวางให้มันอยู่รวมกันเลย เอ่อ อันนี้ใกล้ อันนี้ใกล้ไปหน่อย โอเค ต้อง ต้องหันหน้าประมาณนี้ นี่ แล้วก็วางตรงนี้ โอเค มันจะได้นอนแถบๆนี้นะครับผม เดี๋ยวรอ รอก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้แมวกำลังจะเริ่มนอนนะทุกคน ผมยังไม่รีบเก็บ ยังไม่รีบเก็บ ยังไม่รีบเก็บ ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวไปก่อน รอบหน้า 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 ปักเป็น Grandmaster Sprinkler โอ้โห วงมันใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวปักเลย ปัก Master วางหนึ่งอัน Godly สอง Advance สอง เอ้ย Advance สาม Advance ถึงปะวะตะกี้ ถึงถึง แล้วก็จะเป็น Basic Sprinkler หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอัน อ่ะ แถมให้ด้วย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราลดน้ำไปรัวๆครับระหว่างนี้ ค่อยๆลดไปครับทุกคนจังหวะนี้ นี่เราจะมีช่วงที่ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ผมลืม เอ่อ ผมจะเอาพวกของเล่นให้แมวด้วยนะ พวกของเล่นให้แมวเราทั้งหมดด้วยนะครับผม ให้แมวตัวนี้ ให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้ ให้แมวส้ม อ่า แล้วก็ให้เจ้ากบ ของเล่นนี้ ให้แมว ให้กบ ให้แมว ให้แมว ให้กบไปแล้ว อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ อยู่ไหนวะ หมดวะ แมวส้มไปแล้ว ไอ้นี่นี่นี่ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน ก็แมวก็จะนอนไวขึ้น กบก็จะเห่าไวขึ้น น่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่ามันจะใหญ่ได้มากเท่าไหร่นะครับผม คือตอนนี้ถ้ามันไม่ใหญ่ตรงเนี้ย มันไม่ใหญ่แน่นอน ผมจะเอา shovel อ่ะขุดทิ้งเลยนะครับทุกคน ผมจะไม่เก็บไว้นะเนี่ยมันไม่ใหญ่แน่นอน คือทุกคนอาจจะดูแบบว่า เอ้ย พี่มันอาจจะใหญ่ก็ได้นะ แบบ เฮ้ย น้องมันอาจจะใหญ่ก็ได้ ไม่ใหญ่แน่นอนครับทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าถ้ามันเป็นเงี้ย ไม่ใหญ่นะ ผมทำมาเยอะแล้ว เก็บเลย ถ้ามันไม่ใหญ่ผมจะเก็บทิ้งอย่างนี้เลยนะ ผมจะตักทิ้งเลยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเสียดายครับทุกคน ก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ทุย ระหว่างนี้ก็ลองไปเรื่อยๆครับผม ลิ้นพันไปหมดแล้ว
A few moments later.
อุ้ยทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดู โอ้ยโอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ถึงจะไม่เท่าต้นแรกแต่ก็ใหญ่อยู่ Silver มันคูณเท่าไหร่วะทุกคนผมขอเปิดไอ้นี่ก่อนเลย Silver มันจะคูณห้าใช่ไหม โอเค เดี๋ยวว่ากัน โอ้เฮ้ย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 ห้าแฉกห้าแฉก เก็บเก็บอันนี้เก็บอันนี้ผมปลดผมปลดเลย ผม อ่า ผมจะทำอันอันนี้เขาเรียกว่าไงนะพาวันนี้เสร็จเดี๋ยวอันไหนใหญ่กว่ากันเนี่ยผมจะจะไม่เอานั้นถึงอันนี้จะมีสถานะ ซึ่งผมมีเตรียมมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับทุกคนสถานะพวกนี้มีอยู่แล้ว ทุกคนดูดิมันใหญ่เหมือนกันอันเนี้ยแปะเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันโต แล้วประเด็นคือผมยังไม่ได้ใช้ เฮ้ยเหมือนจะโตสุดแล้วป่ะ อันนี้เหมือนจะสุดแล้วเหมือนจะสุดแล้วโอ้โหโอเคไส้ขึ้นแล้วโอเค อ่าเก็บดอกนั้นครับ แล้วเราก็ย้ายดอกนี้ได้เลยนะมันมันโตสุดแล้ว มันโตสุดแล้วเราไม่ควรให้มันในนี่นะครับผม อ่า trowel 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 นี่นี่ trowel ย้ายเลยย้ายเลย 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 ถ้ามันโตแล้วเราจะไว้ฝั่งนี้นี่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 โตแล้วไว้ตรงนี้เลยนี่โอ้โคตรใหญ่ถึงมันไม่ใหญ่เท่านั้นหรอกแต่ว่าอันนี้มันก็ถือว่าใหญ่ไปอันนี้ต่อเลยครับ ผมจะทำอันนี้ต่อนะโอ้โหมันกินพื้นที่เยอะจังอุ้ยโอ้ยอันนี้เลยนะอีกเยอะอีกนาน master ก็อีกนานนะทุกคนเราก็แปะ advance ไปเลย advance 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 เสร็จ advance เสร็จทำอะไร basic ผมไปปัก basic ยี่สิบอันหน้านี้ ลองดูลองดูลองดู เอ้ย อ่าลืม shovel ครับ กดออกไป โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับต่อยนิดนึง เนิบเนิบอ่า โอเค ให้มันหันหลังไป อืม โคตรดีครับทุกคน ตอนนี้ผมทำเป็นบ้านได้เลยนะ โอเค ถือว่านี้เสร็จแล้ว แล้วเรารอดูอันที่สองครับ อันที่สองถ้าใหญ่กว่า เราก็จะเลื่อนแรกทิ้ง แล้วเก็บอันที่สองไว้นั่นเองนะ ก็จนกว่ามันจะใหญ่กว่าไออันอันเก่าผมอะอุ้ยแมวมาอยู่แถวนี้แสดงว่าเดี๋ยวแมวจะนอนตรงนี้ครับทุกคน ไม่เชื่อผมผมเดาไปงั้นอะสุ่มๆฮะ เดี๋ยวแมวก็จะวิ่งออกไปโอ้ ไม่ใหญ่กว่า ชัวร์ชัวร์อันนี้ไม่ใหญ่กว่า ยังไงก็ไม่ใหญ่กว่าครับ เปิด shovel เลย เปิด shovel รอเลย ไม่อยากให้แมวนอนเสียไว้นี่ ไม่อยากให้เสียโอกาสแมวนอนครับทุกคน แมวมันจะนอนตรงนี้สองตัว ไม่ดิไม่นะ อุตส่าห์คุยโม้ไว้อย่างดี บอกแมวจะนอนตรงนี้สองตัว ไม่นอนเลยสักตัว อันนี้คือโต โต โตแล้ว อันนี้โตแล้ว อันนี้โตแล้ว อันนี้เก็บเลย เดี๋ยวไปขาย เดี๋ยวไปขาย อันนี้ไม่โตครับ ไม่โตกว่าแน่นอน ผมเก็บเลย เนี่ยผมผมผมทำจนรู้อะทำทาโก้ ผมเซียนทาโก้ครับตอนเนี้ย อุ้ย Grandma กับ Godly เอ้ย master จะหมดอะขอปักอีกสักอันนึงแล้วกัน ผมไม่อยากให้มันเสียเปล่าครับทุกคน แล้วก็ปักสปริงเกอร์เพิ่มอีกหนึ่งสอง ผมไม่อยากให้มันเสียเปล่าโอเคพอแล้ว เก็บไว้สี่อัน ไว้ทำผลอื่นไว้ทำผลอื่น มันรอกบมันเห่าอันนี้ครับ น่าจะพอดีกับสปริงเกอร์หมด ผมไม่แน่ใจว่าพอดีกันหรือเปล่านะ อันนี้ผมต้องปัก godly หน่อยแล้วกัน godly มันเหลือ ขออนุญาตปักเลย ให้มันโตไวขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเหลือสปริงเกอร์อีกแค่นิดนึง หนึ่งโอเคเหลือประมาณฮะเนี่ยเก็บ Grandma ไปแล้วครับทุกคนพอแล้ว ปัก master อย่างเดียวพอ Grandma ไม่ใช้แล้วครับ Grandma พอแล้ว Grandma มันของแพงมันหายากนานๆมาทีผมก็ต้องเก็บตังค์รอด้วย โอเคเดี๋ยว รออีกผลนี้ผลสุดท้ายนะรอรอรอหมดเนี่ย master นี่ <gasps> ทุกคน เฮ้ย เอ้ากำลังตัดพอเลยอ้าวมา มาวะ ผม จะปล่อยก่อน ทุกคนผมมือสั่นมากมันมันใหญ่นะเว้ย แต่ไม่รู้ว่าใหญ่เท่าผลก่อนหรือเปล่า คือคือถ้าใหญ่อ่ะไอ้ที่นี่มันไร้ค่าไปเลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ยมันมันดูใหญ่กว่าเดิมป่ะ เฮ้ยมันใหญ่กว่าเดิม เฮ้ยความพยายาม ถึงจะแค่สองกีบผมเอาสองสองกีบผมก็เอาตอนนี้ เฮ้ยมันโอ้ยมันมันโอ้โหซาบซึ้งในความพยายามของผมเลยตอนนี้ แล้วผมซาบซึ้งในความพยายามของตัวเองมากครับทุกคนตอนนี้ โอ้ผมแบบ เฮ้ยเดินดูก่อนเดินดูก่อนอยากเห็นฝั่งนู้น สองกีบแน่นอนเอ้ยสามสามสามเนี่ยเห็นป่ะสาม สวยผมอยากรู้อ่ะอยากรู้ราคาแล้วอ่ะ อันนี้คือไม่ติดสถานะอะไรเลยนะทุกคนไม่ติดสถานะอะไรเลยเอา ทุกคนครับ ผมสำเร็จรู้เรื่องแล้วครับ ผลนี้ขนาดยังไม่โตเต็มที่ ร้อยสามสิบ ร้อยสิบสามล้านครับ ผลนี้คือ ร้อยสิบสาม ล้าน เท่ากับเท่าไหร่ ผมขออนุญาตใช้ calculate ถุย เครื่องคิดเลขในการคิดครับ โอเค อันนี้ผมก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง unfave มันออกปะ เพราะว่า silver ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่มันสวยนะ มันสวย ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะทุกคนดูดิ มันสวยนะ แต่ แต่เมื่อแบบผมมีอันนี้แล้วอ่ะ ผมจะไม่ ผมต้องเอาอันนี้อ่ะ ไม่ง้อหรอก นี่ไง เก็บเลย เออ reclaim เลย reclaim reclaim เลย reclaim มันทิ้งเลย นี่ โอ้โห ห้าสิบกว่าล้านฮะอันนี้ ให้ห้าสิบกว่าล้าน ไปเลย ผมขาย all inventory เลยครับ เอาเฮ้ย โห ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าด้วยนะครับทุกคนอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยว อ่า ต้นไม้ของเราเนี่ยมันจะมีการ ได้สถานะไปเยอะแยะเลยนั่นเองนะผมทุกคนดูสิ สถานะผมเตรียมไว้แล้วนะนี่ โอ้โห มีวอยทัชมีอะไรเยอะแยะเลย ก็เดี๋ยวคืนนี้แหละ คืนนี้เดี๋ยวผมก็อาจจะต้อง เอ เอฟ เค ไปก่อนนะครับผมคลิปนี้อาจจะยังไม่จบเพียงแค่นี้ผมจะโยกสถานะในคลิปนี้คลิปเดียวเลย ไม่รู้ว่าจะโยกหมดไหม แต่ต้องพยายามทำให้มันหมดนะ โอเค เดี๋ยวเราระหว่างรอก็ เดี๋ยวมันโตเต็มวัยแล้วผมมาอีกทีหนึ่งครับผมทุกคน let's go และนี่ก็คือต้นทาโก้อันใหม่ของ Izvestia โอ้โหค่อนข้างแพงกว่าเดิมนะครับผมถ้าตัดชิลออกไปมันจะเป็นการคูณสองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยชิลจะเป็นคูณสองเอ่อถูกไหมผมขออนุญาตเปิดอันนี้ให้ทุกคนดูนะครับผมนี่ มาดูกันนะครับผมสมมุติว่าถ้าผมใส่แค่ชิลลงไปเนี่ยชิลจะอยู่ในนี้อ๋อเออขออภัยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเวลานี่นะเปิดเต็มหน้าจออ่ะชิลก็จะเป็นคูณสองเห็นไหมครับทุกคนเราจะเริ่มทำการใส่สเปรย์ลงไปนะครับผมสเปรย์แรกครับผม burn burn จะคูณเท่าไหร่มาดูกันผมจำไม่ได้แฮะ burn จะคูณสี่ครับผมจะเป็นสองบวกสี่จากนั้นจะเป็น Honey Glaze ฉีดโดนปะวะอ่ะโดนโดนโดนแล้วจะเป็น bloom bloom ไว้ที่หลังสุด Wet ตามด้วย Wild Start ตามด้วย Fly ตามด้วยช็อคและตามด้วย Bloom บึ้มโหแม่งดำทมิฬอุ้ยมันเป็นดำแบบดำสนิทเลยทุกคนดูดิเฮ้ยสีมันสวยมากอ่ะผมชอบผมชอบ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 ถ้ามันโดนช็อคมันจะไม่เป็นเปลี่ยนมันจะไม่เปลี่ยนสีตอนแรกไม่ค่อยชอบสีดำแต่ตอนนี้ชอบแล้วดูราคาผมจากสองร้อยกว่าล้านมาดูกันว่าจะเป็นเท่าไหร่ครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านครับผมหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าล้านนั่นเองนะครับผมโอ้ยทุกคนมันดำทมิฬมากเลยอะลองออกเกมผมขอลองออกเซิร์ฟเข้าใหม่ครับทุกคนโอเคสีไม่เปลี่ยนอุ้ยโอ้โหแต่มันมันชัดเจนขึ้นครับมันชัดเจนขึ้นนี่เห็นว่ามันจะมีลายมากขึ้นนี่โอ้โหนี่ขนาดติดสถานะแค่นี้นะครับทุกคนเรียกว่าแค่นี้แล้วกันเพราะว่าเรายังมีสถานะอีกต่างๆนานานั่นเองนะครับผมอ่ะ <coughs> สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการคำนวณสถานะนะครับผมสถานะเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบว่าสองแสนคูณสองใช่ไหมเพราะมันเป็นสี่แสนและสี่แสนคูณแปดนี้ไม่ใช่นะมันจะเอาพวกนี้มาบวกกันก่อนแล้วเอาไปคูณอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมและเดี๋ยวคลิปนี้เราทำการโยกสถานะต่อเลยนะครับผมไม่รีรอนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บชุดนี้ก่อนชุดนี้จะเป็นชุดลำเลียงแล้วกันผมจะเรียกว่าชุดลำเลียงแล้วก็นี่เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยเงียบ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 โอเคสิ่งที่เราต้องการก็คือ ไอ ดี เด็กมันเอาปลาหมึกผมไปผมมีปลาหมึกนะครับผมตัวหนึ่งนะครับจริงๆมีสองตัวแต่ตัวอีกตัวหนึ่งผมน่าจะเผลอขายไปนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้อยู่ใน ไอ ดี เด็กเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ผมเปิดสองจอนะทุกคนสังเกตนะครับผมโอเคเอาแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตพับไปจอนู้นก่อนอันนี้เราจะใช้เป็นสไปโนซอรัสนะครับผมสไปโนนี่สไปโนสไปโนวางเลยวางเลยสไปโนของเรานั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเวลสามสิบเจ็ดนะแล้วก็ ไอ ดี เด็กของเราเนี่ยจะทำการส่งคืน Mimic นะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาต search ก่อน Mimic นี่ครับ Mimic Octopus นะติดไว้ดีนะเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อเอาของมาคืนครับจริงๆผมเอาไปเวลแหละแต่ยังไม่ได้เวลนะครับผมยังขี้เกียจอยู่โอเคเดี๋ยวรับ Mimic เลยแล้วก็จะได้กลับมาครับผมแล้วก็รอเลยครับวางสิครับทุกคนนี่โอ้โห Mimic โอเคเดี๋ยวเราทำการเอาให้อาหารน้องก่อนน้องหิวอาหารนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ปล่อยมัน เอ เอฟ เค ไปนั่นเองนะครับผมก็ผมขอตัวไปก่อนไปนอนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันในตอนที่มันยกสถานะแทบทุกหมดแล้วนะก็ระหว่างนี้ก็ขออนุญาต unfavorite ทุกอันที่เคย favorite ไว้นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นอันนี้ไหมนี่ void task นี่มี double void task นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็น alien light นะครับผมเนี่ยสถานะตึงๆทุกอันครับทุกคนไม่ต้องห่วงเลยอันนี้ก็จะมีตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นไหมตรงนี้จะมี Celestial กับ Light Cycle นะครับผมมี Accident ด้วยนะส่วนอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับผมก็เอาไว้เผื่อไว้เผื่อสำคัญนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอดูกันนะว่าจะมีทั้งหมดกี่สถานะนะผมในตอนเช้านะ ไม่ใช่ตอนเช้าที่ตอน ตอนผมตื่นมาแล้วดูว่ามันจะเสร็จหรือยังนั่นเองนะครับผมก็น่าจะไวขึ้นหน่อยไหม เพราะว่ามีปลาหมึกด้วยอ่ะ ปลาหมึกอาจจะดูทำงานช้าใช่ไหม ทำงานช้าครับผม ปลาหมึกเนี่ยทุกๆสิบห้านาที เอ้ยทุกๆสิบเก้านาที ก็คือทุกๆยี่สิบนาทีเลยนะ ค่อนข้างที่ทำงานช้ามาก เพราะผมเวลสิบเจ็ดเอง แต่ก็จะทำให้รู้นะครับว่าผมใช้งานได้นั่นเองนะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตให้ทอยหรือของเล่นนะครับผม เอามาบูทสองตัวนะ บูทแค่สองตัว จะเป็นบูทตัวนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ปลาหมึกครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หมดแล้ว นี่ โอเค ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไป sleeping ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับผมตอนที่ทำเสร็จนะครับผม ไป ก็หลังจากที่ผ่านเวลาไปประมาณ สิบห้า ชั่วโมง ผมได้ทำการโยกสถานะและเคลียร์ผักทุกอย่างในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม และนี่ก็คือ TacoFern ที่ใหญ่ที่สุดของ Izvestia อันใหม่ครับ งอมี buff ทั้งหมดกี่ buff วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า buff นะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านนั่นเองนะครับผม โคตรเยอะ ก็คือมันเยอะสำหรับผมนะครับทุกคน ก็นี่ครับผมสำหรับเป็น TacoFern นะผม อ๋อรอบที่แล้วผมบอกว่ามันอยู่ระดับ Prismatic ใช่ไหม จริงๆไม่ใช่ครับ มันอยู่ ดี วาย คือ อ่า ข้อมูลไอเว็บอาจจะให้ข้อมูลผิดนะผม แต่ว่าอันนี้คือผมวิธีการดูสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าผักอะไรเป็นอะไรนะครับผมก็ให้เอามาไปชี้ เห็นไหม TacoFern มันสีส้ม เท่ากับว่า TacoFern เนี่ยอยู่ระดับ ดี วาย ส่วนอันนี้มันเป็นระดับ Prismatic นะครับผม ระดับ Prismatic ก็คือจะเป็นอย่างนี้ พอชี้ปุ๊บเห็นไหมครับว่าชื่อมันจะสลับสีไปเรื่อยๆเห็นปะอ่า นั่นแหละครับผม นี่เป็นไงทุกคน ชื่นชมผลงานผมก่อนครับ นี่เป็นไง ค่อนข้างสุดยอดครับผม แกแถมมันถามว่าทำไมมันถึงไอ้นี่นะ มันติด อ่า สถานะสไลด์นะครับผม มันทำให้เหมือนโดนตัดนะครับผม โดนตัดขาดไปนั่นเอง มันเลยกลายเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน วิธีการขึ้นก็นี่เลยฮะ ผมเอาต้นถั่วไว้ใกล้ๆแล้ว นี่ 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 อ่ะ เก็บถั่วก่อน ถั่วมันติดหัว เดี๋ยวมันกลายมาเป็นอาหารนี่ให้หมดเลย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงผมครับไม่ต้องห่วง อึ๊บ อึ๊บ อ่า นี่ครับผม โอ้โหโคตรสุดยอด เหมือนมันจะยาวจนขึ้นไปได้เลยมั้งน่ะ เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแล้วนึงขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เราขึ้น โอ้โห ขึ้นเลย ขึ้นเลย ปุ๊บ อ่า ปากกัวปากกัว นี่ โอ้โห สุดยอดแป๊บทุกคน ผมทำมาใหม่แล้วมันใช้ไรกว่าเดิม ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยครับผมสำหรับการทำ TacoFern รอบใหม่นะ คือถึงมันจะมีแค่สามแฉกอะแต่ว่า มันใหญ่มากนะครับผม แล้วเสีย Grandmaster ไปทั้งสองอันเลยนะครับผม นี่ครับทุกคน ผมสามารถขึ้นมาตรงนี้ได้เลย เฮ้ย เป็นไง โดยที่ไม่ต้องอะไรนะครับผม อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย อันนี้สถานะอะไร ใส่ได้ไหม ขอร้อง จงติด มันคือสถานะอะไรครับทุกคน นี่มีใครรู้ไหม อุ้ย สถานะฮาเลลูยา ซันไรเหรอ ไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นบอกครับ ติด B ก็ได้นะ ถั่วผมก็มีอยู่ นี่ไม่แน่ใจนะครับว่าคือสถานะอะไร เราปล่อยไปก่อนแล้วกัน รู้สึกเหมือนเสียงจำ โอเค มีแหละ แต่แค่ว่านี่ นี่ครับผมทุกคน ลงไปเลย นี่ นี่ อ่า นี่ครับผมทุกคน เนี่ยมันจะคุยไม่ได้เห็นไหมมันจะแบบต้องปลูกก่อนนะอะไรอย่างนี้ โอเค ก็คลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จผมทั้งโยกสถานะและทำผลให้ใหญ่ที่สุดนะครับผม นี่ ถือว่าสุดยอด ถือว่าสุดยอด สุดยอดมาก โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะให้ผมทำอะไรก็ลองมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย